สวัสดีครับ เออ วันนี้วันเสาร์นะครับ เมษา วันที่สิบ ยี่สิบนะครับ ก็วันนี้ วันหยุดวันเสาร์ครับ พามาดูหมาย หมายงูเห่าครับ เมื่อวานมาตกมาตก มาตกตรงนู้นครับ บ่อเมื่อวานได้ไซส์โลกว่า แล้วก็ตัว อีก อีกสามตัวเป็นสี่ตัวเมื่อวานได้บ่อนี้ครับ มันเป็นบ่อที่เขาวิทน้ำแล้วก็แห้งครับ แต่นี่ผมมาเห็นมันมีโม่งป่า แต่งูเห่ามันเยอะครับ ก็เลยลองมาดุบุกเมื่อวาน เมื่อวานมันมันเป็นบ่อที่ไม่มีใครเคยมาตกอะครับ เพราะมันงูเห่ามันเยอะ แต่ตรงนู้นนะพวกเด็กพวกอะไรมาเขามาตกกัน อันนี้ผมก็ ตามใจ เมื่อวานลองมา ลองมาตกดูครับ ลองมาตีเหยื่อปลอมดู เห็นปลามันขึ้นดีครับปลาช่อนนะครับ เห็นปลาช่อนมันขึ้นดีก็เลยลองลองมาตกดูเมื่อวาน เคลี้ยงไป สามสี่ไม้กินทุกไม้เลยครับ เมื่อวานได้ตรงนี้ไปตัวหนึ่งครับ แล้วก็มันมันทางมันขึ้นลำบากครับ ผมมาเจาะโม่งไว้ เราจะตียาวตียาวตียาวไปนี่เลย เมื่อวานปลายคันหักเลยครับ เมื่อวานเอาปลาขึ้น แล้วก็สะดุดปลายคันหักเลยครับ โอ้โห จะได้มาคันใหม่เลยครับ อุ้ย นี่ครับมัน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 ลงลำบากครับ เมื่อวานผมจมน้ำ <laughs> ตรงนี้ครับ ก็วันนี้ก็ ลองมา เช้าเช้าครับ ผมออกมาจากเอ่อบ้านนี่เจ็ดโมงครับ มาถึงนี่ก็เจ็ดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวลอง เอ่อ ดูผลงานวันนี้ครับ เมื่อวานตกมาตกครึ่งวัน ก็กลับเลยครับ มันร้อนครับ ก็วันนี้ก็จะมาเช้าๆก็เที่ยงๆก็กลับแล้วครับ ยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอากัดอีกแก กัดยังไง เมื่อกี้เมื่อกี้ มันกัดนะครับ กัดเบามากครับ กัดสามทีก็ไม่ติดอะครับ กินก็ดีเนี่ยครับเหยื่อตัวนี้ มัน กินแล้วกินเบามากครับไม่ออกอาการเลย ปลาช่อนเยอะมากครับขึ้นเต็มเลย จะมาดูว่าได้ผลงานหรอวันนี้ สักห้าโมงเที่ยงก็กลับแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวข้างล่างร้อนมากครับมันมันอบอะครับต้องมาตกข้างบน เมื่อกี้ตีผิวน้ำก็ไม่กินกบยางไม่กิน เนี่ย เมื่อกี้กัดอีกอะ เมื่อกี้กัดเมื่อกี้กัดใกล้ๆนะเม็ดฟุ้งนะครับ กินเบามากครับ เดี๋ยวไม่รู้มันตัวเล็กหรือเปล่าเพราะ ของเรามันเหยื่อใหญ่ครับเดี๋ยวเราลอง เปลี่ยนเป็น เหยื่อเล็กๆดูมั่งครับ คิปเปอร์เมื่อวานไม่รู้หายไปไหนครับ ตัวขี้ปลาครับ เดี๋ยวเราลองมานี่ เหยื่อเล็กๆดูครับสีทองทองครับ ร้อนมากครับโอ้ ลองเหยื่อเล็กดูมั่งครับ คิปเปอร์ไปไหนก็ไม่ นี่เปล่า เมื่อวานคันหักเลยครับ ขึ้นมาตะกาย ล้มคันหักเลย เหยื่อชอบพลิกกันมา เอา ลากมากลางน้ำกินเชิญไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคันหักอีก โอ้ยเบ็ดอ่อนด้วยคันนี้กินแล้วครับ หนึ่งแต้ม อุ้ยลากมากลางลากมากลางน้ำครับ จะเอาขึ้นพอดีเลยเหยื่อขึ้นพอดีเลย กินเลย ไม่ได้เอา gripper gripper หายไปไหนไม่รู้ครับตายเลยนี่ปลดยากนะ มาอีกแล้วครับ <laughs> แต้มที่สองกว่าจะกิน ไซส์เดียวกันเลยครับ สองขีดสามขีด ฝนจะตกแกไม่รู้ครับ โอ้โหไปเรานั่งตกข้างล่างร้อนมากครับโอ้โห เหงื่อโซกเลยน้ำก็รถจอดอยู่นู้น เดินเข้ามากลางนาครับ โอ้โห กินไม่รู้สึกเลยครับบ่อเนี่ยกินเบามากครับ ได้ตัวแล้วครับพี่น้อง ช่อนยักษ์ครับโอ้ โอ้ อ้วนตุ้ยเลยครับ เกือบสองโลสองโล โอ้ โอ้ ได้อีกหนึ่งแต้มเลยครับ <laughs> ตกตั้งนานกว่าจะได้ เป็นกระดี่ยาวใหญ่ครับ ไซส์ตัวที่สี่แล้วครับ เก็บ <laughs> เก็บเล็กเก็บน้อยไว้ก่อนครับ เมื่อกี้ตัวใหญ่กินครับ จะเอาขึ้นอยู่แล้ว จะเปิดกล้องมัว จะเปิดกล้อง <laughs> หลุดไปเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ ไซส์โลกว่าแน่ครับเมื่อกี้ กินกลางน้ำครับ เท้าเนี่ย โอ้จะกินอีกเปล่าเมื่อกี้ตัวใหญ่หลุด แล้วขึ้นลำบาก